ถ้าเพื่อนๆเป็นบุคคลสำคัญ หรือนักการเมืองที่โด่งดัง เราต่างก็รู้กันดีว่าการออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง เพื่อเดินทางไปยังนอกสถานที่ หรือในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงจำเป็นต้องมีขบวนรถเพื่อรักษาความปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจุดเด่นอย่างมาก เพราะอาจจะมีรถของ FC ที่มาพร้อมกับคาร์บอมติดตามไปด้วย ซึ่งทำให้บุคคลสำคัญจำเป็นต้องมีรถหุ้มเกราะ VIP ที่มีความน่าเชื่อถือและสามารถปกป้องชีวิตของบุคคลที่สำคัญได้ และ EP นี้นะครับ เราจะมาพูดถึง 10 รถหุ้มเกราะ VIP ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือสนับสนุนค่ากาแฟด้วยการส่งของขวัญให้กับช่องของเราได้ การที่เราจัดอันดับ 10 รถหุ้มเกราะ VIP ที่ดีที่สุดขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย แต่เราจะอิงจากความนิยมและเป็นที่ยอมรับ โดยคำนึงถึงมาตรฐาน VR9 และ VR10 ตามมาตรฐาน BRV 2009 รถหุ้มเกราะ VIP รุ่นแรก ได้แก่ Mercedes-Benz S-Class Guard ที่มาพร้อมมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด VR9 และ 10 และมีจุดเด่น กระจกกันกระสุนที่มีความหนา และใช้งานยางกันระเบิด พร้อมระบบกรองอากาศ เพื่อป้องกันสารเคมี ภายในห้องผู้โดยสารใช้งานเทคโนโลยีขั้นสูง ราคาของ S-Class Guard เริ่มต้นที่ 500,000 ดอลลาร์ และ BMW 7 Series Protection ที่มาพร้อมมาตรฐาน VR9 จุดเด่นของ BM ติดตั้งเกราะกันกระสุนรอบคัน และระบบควบคุมอุณหภูมิ และมีระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลัง ซึ่งมีราคาเริ่มต้นที่ 450,000 ดอลลาร์ Rolls-Royce Cullinan Armored ที่ได้รับมาตรฐาน VR9 ซึ่งมีคุณสมบัติเด่น ติดตั้งระบบป้องกัน 360 องศา และสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ ซึ่งมีราคาเริ่มต้นประมาณ 700,000 ดอลลาร์ อันดับที่ 4 คือ Audi A8 Security มาพร้อมมาตรฐาน VR9 คุณสมบัติเด่นของ A8 ใช้งานเกราะป้องกันระเบิดขั้นสูง และป้องกันกระสุนเจาะเกราะ และใช้งานระบบขับเคลื่อนสำหรับทุกสภาพถนน ราคาเริ่มต้นประมาณ 500,000 ดอลลาร์ อันดับที่ 5 Land Rover Sentinel ที่มีมาตรฐาน VR8 คุณสมบัติเด่น คือเกราะป้องกันระเบิดใต้ท้องรถ ซึ่งรองรับการขับเคลื่อนทุกภูมิประเทศ ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 450,000 ดอลลาร์ อันดับที่ 6 Cadillac Escalade Armor ที่มาพร้อมมาตรฐาน VR7 คุณสมบัติเด่น คือมีขนาดที่ใหญ่ ทั้งยังมีความปลอดภัยสูง ซึ่งสามารถปรับแต่งความต้องการได้ และมีราคาเริ่มต้นประมาณ 500,000 ดอลลาร์ อันดับที่ 7 นะครับ Toyota Land Cruiser 300 Armor ที่มาพร้อมมาตรฐาน VR7 และ 9 ขึ้นอยู่กับการอัปเกรดระบบป้องกัน จุดเด่นของ Toyota นะครับ ทนทานต่อทุกสภาพตั้งแต่แอฟริกายันขั้วโลก และเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีการใช้งานมากที่สุดนะครับ ในขณะเดียวกันคุ้มค่ากว่าในด้านราคาเมื่อเทียบกับแบรนด์ยุโรป เพราะมีราคาเริ่มต้นประมาณ 300,000 ดอลลาร์ อันดับที่ 8 Bentley Bentayga Armor มาพร้อมมาตรฐาน VR9 จุดเด่นคือระบบป้องกันกระสุน และระบบความปลอดภัยที่ปรับแต่งพิเศษ ราคาเริ่มต้นประมาณ 600,000 ดอลลาร์ อันดับที่ 9 Lexus LX 600 Armor พร้อมมาตรฐาน VR7 และ 9 ที่มีจุดเด่น สามารถใช้ในเมืองและชนบทได้ พร้อมระบบป้องกันกระสุนครบวงจร ราคาเริ่มต้นที่ 350,000 ดอลลาร์ อันดับที่ 10 NKAS Armored SUV ที่มีมาตรฐาน VR7 และ 9 คุณสมบัติเด่น เชี่ยวชาญในด้าน Modify รถหุ้มเกราะที่สามารถอัปเกรดได้หลายแบบ ในขณะเดียวกัน ราคาต่ำกว่ารุ่นอื่น แม้ว่าราคารถหุ้มเกราะ VIP เริ่มต้นราคาไม่สูงมาก แต่ถ้าอัปเกรดเป็น VR10 ราคาโดยประมาณพุ่งสูงขึ้นที่ 1.5 ล้านดอลลาร์ หรือราคาอัปเกรดเริ่มต้นที่ประมาณ 1 ล้านดอลลาร์ ถ้าพูดถึงความแตกต่างของ VR9 และ 10 ตามมาตรฐาน BRV มาตรฐาน VR9 สามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะได้ อย่างเช่นกระสุน AP ที่มีขนาด 7.62 มิลลิเมตร หรือกระสุนที่มีขนาด 5.56 แม้ว่ากระสุนเหล่านี้มีพลังในการเจาะเกราะสูง แต่ VR9 ก็สามารถป้องกันได้นะครับ ในขณะที่มาตรฐาน VR10 มีการป้องกันที่สูงขึ้น เพราะสามารถป้องกันกระสุนที่มีขนาด .30 ได้ หรือมากกว่านั้นหากมีการเสริมเกราะ และกระสุนที่มีขนาด 7.62 API กระสุนเหล่านี้นะครับ มีการทำลายที่สูงมาก ใช้ในการเจาะเกราะที่มีความหนามากขึ้น การป้องกันระเบิดของมาตรฐาน VR9 สามารถทนต่อระเบิดที่มีขนาดเล็กได้ ได้แก่ระเบิด IED ที่มีขนาดเล็ก ซึ่งรองรับแรงระเบิดที่กระจายใกล้ตัวรถ แต่มาตรฐาน VR10 เหมาะสำหรับพื้นที่เสี่ยงสูง เช่นเขตสงคราม ซึ่งสามารถป้องกันคาร์บอมบ์ได้นะครับ หรือการโจมตีด้วยระเบิดรถยนต์ มาตรฐาน VR9 เหมาะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน เนื่องจากมีวัสดุที่เบาเพื่อให้มีความคล่องตัว แต่มาตรฐาน VR10 วัสดุมีความหนาและหนักกว่ามาก ทั้งการใช้งานเหล็กกล้าเสริมเกราะและกระจกกันกระสุนหนาพิเศษ มาตรฐาน VR10 บางรุ่นที่ได้รับการเสริมเกราะสามารถป้องกันกระสุนไรเฟิลขนาด .50 BMG ได้สำหรับการโจมตีจากระยะไกลนะครับ ใต้ท้องรถของมาตรฐาน VR10 สามารถป้องกันระเบิดที่มีน้ำหนักเทียบเท่า TNT ขนาด 15 กิโลกรัมได้นะครับ และภายในห้องผู้โดยสารมีระบบป้องกันการโจมตีด้วยสารเคมี และอาวุธชีวภาพ รถหุ้มเกราะ VIP ที่มีใช้งานมากที่สุด หลักๆ มี 2 รุ่นนะครับ คือ Toyota และ Mercedes-Benz EP นี้อาจจะสั้นนะครับ ในส่วนไหนที่เราพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ